นี่แน่นดูขาค่ะอุ้ยเต็มกำมือเลยค่ะ เห็ดผึ้งเลือดค่ะอย่างอวบเลยค่ะ ทุกคน อีกดอกนี้ยังสวยค่ะอุ้ยแน่นมากดึงก่อน อุ้ยเคาะเคาะ หูยขายังแน่นอยู่ค่ะ คือคนเราคือเดินผ่านดอกใหญ่ไปได้ มันคือเห็ดดอกนี้ค่ะทุกคน มาหมานตอนใกล้จะกลับบ้านอีกแล้วนะคะดอกนี้สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตอนช่วงสายๆนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะทุกคนป้าอ้นก็เลยอยู่บ้านไม่ติดเหมือนอย่างเคยนะคะป้าอ้นก็เลยต้องออกเดินมาสำรวจว่าเห็ดมันออกหรือเปล่าอันนี้ป้าอ้นเพิ่งถึงเขตป่านะคะยังไม่ได้เจอเห็ดสักดอกเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะว่าวันนี้ป้าอ้นจะได้เห็ดกี่ดอกกันจ้า เดินลัดเข้าป่าสน เจอเห็ดกำลังโผล่งามๆเลยค่ะอุ้ยดูค่ะหมานๆนะคะหมานๆ อู้นี่ค่ะหลังฝนตกมันก็จะโผล่ มาแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ ประเดิมค่ะประเดิมอีกแล้วหมานหมานหมานค่ะหาต่อค่ะหาต่อ เจออีกดอกค่ะ หุยขาอวบมากค่ะ นี่รุ่นกำลังอร่อยเลยเดี๋ยวป้าอ้น ตัดขาเลยนะคะ อืมอันนี้จะออกเหลืองๆไอ้หนอนอะไรนั่นน่ะ โอ๊ยได้ไหมอุ้ยได้ค่ะ เจอโผล่อีกดอกค่ะอุ้ยรุ่นนี้ยังยังอร่อยอยู่ค่ะ <coughs> มันจงตัดขาแบบไม่พูดไม่จานะคะดูค่ะ สวยค่ะ อีกดอกกำลังโผล่อีกแล้วค่ะ หูสวยค่ะ เจอเห็ดเกาลักสองดอกอย่างสวยเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ยหัวหลุดไอ้ปะโอนอุตส่าห์เจอ เอาตัดเลยค่ะนี่ค่ะดอกเกาลักจะเห็ดเกาลักจะสะอาดมากนะคะ ไม่ต้องปัดเยอะเหมือนเห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่เดี๋ยวเอาไปแกงแซ่บๆค่ะ เจอเกาลักสองดอกใหญ่ค่ะเอาค่ะเอา โอ้ยป้าอ้นลืม <laughs> เมื่อกี้ถอดถุงมือออกก็ลืมใส่ถอดถุงมือกินข้าวเที่ยงอุ้ย หุยขายาวมากค่ะ วันนี้ป่าเงียบมากเลยค่ะไม่ค่อยมีคนเลยค่ะป้าอ้นเห็นคนร่วมอุดมการณ์แค่สองคนเองค่ะ นอกจากป่าจะเงียบแล้วเห็ดก็ยังเงียบด้วยนะคะ สองค่ะสองหา เจอดอกเดียว <laughs> เจอดอกเดียวโผล่โดโด โอ้ยจะพูดก็พูดไม่ออก ทำไมมันเป็นออกสีเหลืองๆนะคะ โอ้ยสวยค่ะ ส่องไปส่องมาก็เงียบกริบเลยค่ะทุกคนได้ยินแต่เสียงรถวิ่ง เดี๋ยวเราเดินลัดเข้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าค่ะ ไปค่ะ โอ้ยสิหมานบ่น้อมือนี้ <laughs> ลุ้นค่ะลุ้น ดูค่ะทุกคน อันนี้คือฝรั่งนะคะ ฝรั่งเก็บค่ะ ฝรั่งผู้หญิง ดูค่ะเขาได้แต่ดอกสวยๆค่ะป๊าดป้าอ้นตาไม่ดีเลยนะคะวันนี้
Men
ยะ
faktisk
นี่เห็ดผึ้งเลือดเขายังสวยเลย
det er indigo.
Indigo yeah สวยค่ะโอ้ยหมวกสวยสวยโอ้ยอิจฉา เมื่อกี้เป็นผู้หญิงฝรั่งรัสเซียค่ะทุกคนอายุน่าจะประมาณจะห้าสิบกว่ากว่านี่แล้วนะคะเขาบอกว่าป่านี้คนเก็บเยอะมากค่ะแต่ว่าเข้ามาที่ไรเขาก็ได้ไปทุกรอบนะคะเพราะว่าเขาเดินแบบใจเย็นๆค่ะเขาเดินเหมือนกับว่าเขาผ่อนคลายไปด้วยเดินสองๆไปก็อย่างที่เห็นนะคะขนาดป้าอ้นยังได้นิดเดียวนะคะเขาได้เต็มตะกร้าแล้วแต่มีแต่ดอกสวยๆด้วยค่ะเขาเหมือนกับว่าเขามาเดินเล่นเป็นการผ่อนคลายค่ะแล้วก็ได้ผักติดไม้ติดมือกลับเออได้เห็ดตัดอืมได้เห็ดกลับบ้านไปด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรค่ะว่าแล้วป้าอ้นก็อย่าพูดมากนะคะไปไปหาต่ออย่าน้อยหน้าฝรั่งค่ะ ไปค่ะ ทุกคนป้าอ้นยิ้มหน้าบานเพราะว่าป้าอ้นไม่น้อยหน้าฝรั่งแล้วค่ะนี่ค่ะทุกคนดูค่ะ นี่เจอเห็ดผึ้งหวานดอกอย่างใหญ่อย่างสวยเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูใกล้ๆนะคะ ป้าอ้นพูดผิดค่ะทุกคนเห็ดผึ้งเลือดค่ะอย่างอวบเลยค่ะ เดี๋ยวโอ้โหเหนียวมาก ดึงค่ะดึงนี่ หูสวยค่ะแต่ว่าเห็ดผึ้งหวานป้าอ้นก็เจอนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันเลยค่ะเดี๋ยวขอเก็บเห็ดนี่ไว้ก่อนนะคะ เก็บไว้ใกล้ๆตรงนี้เลย นี่ค่ะทุกคนเห็ดผึ้งหวานก็เจอค่ะ แล้วก็ยังเจอแม่เห็ดผึ้งหวานด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าป้าอ้นจะเอามันกลับบ้านหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูนะคะ ไม่น่าจะเอากลับนะคะให้ดูเฉยๆค่ะว่ามันแก่แล้วค่ะ แก่แล้วก็ให้เฝ้าป่าไปนะคะอุ้ยป้าอ้นเจออีกดอกหนึ่งค่ะอุ้ยสองต่อ เจอสองดอกค่ะทุกคนแต่อันนี้คุยกลวงแล้วค่ะแต่หมวกยังได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งยังสวย หูยป้าอ้นเจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาเก็บรวมกันก่อนปิดรูก่อน เดี๋ยวนะคะนู่นดอกหนึ่งตั้งตะงานสวยอยู่ทางนู้นค่ะ นี่ค่ะทุกคน อีกดอกนี่หูอย่างสวยค่ะ ดอกสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวป้าอ้นตัดขาให้ดูความสวยงามเลยนะคะ ว่ามีหนอนหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน ตัดขาโชว์เลยค่ะ เดี๋ยวหาแปรงก่อนนะคะ อุ้ยขาวสวยค่ะ นี่ค่ะ ป๊าด ช่วงนี้เห็ดไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เหมือนกับเห็ดจะวายแล้วค่ะ เพราะอีกอย่างป่านี้คนเก็บทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีได้เจอเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้อย่างสวยค่ะ เดี๋ยวตัดดอกเห็ดผึ้งเลือดนะคะ จะพูดเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว เห็ดผึ้งเลือดอย่างสวยค่ะ ไม่มีตำหนิเลย เพราะอ้นเห็นฝรั่งเขานั่งขูดขูดแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาขูดโหแบบ เขาประณีตกว่าคนไทยเราอีกนะคะ เขาเก็บทุกดอกเลยค่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เขาเก็บทุกชนิดกินหลายชนิดกว่าป้าอ้นอีกนะคะ นี่ค่ะ อย่าว่าตัดแต่ดอกสวยๆนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นดอกนี้กันนะคะ ดอกที่ทากแทะเนี่ย มันจะยังสวยด้วยหรือเปล่า สวยค่ะทุกคน ไม่มีหนอนเลยค่ะ โอ้ยสวย ไม่เสียเที่ยวค่ะ ถือว่าวันนี้มาไม่เสียเที่ยวเลย ได้สามเห็ดแล้วนะคะ เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดขาลายได้ดอกหนึ่งค่ะ ไม่รู้จะหาเพื่อนมันเจอหรือเปล่า เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งหวาน เอ้ย สี่ดอกตัว นี่ค่ะ ดอกพิการนี้ทุกคนจะยังดูป้าอ้นตัดไหมคะ ไหนๆก็ตัดให้เสร็จแล้วก็ ตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปแต่งเอานะคะ นี่ค่ะ ระยะเวลาการเก็บเห็ดผึ้งหวานมีได้ไม่นานนะคะ ก็เลยเวลาอะไรนะน้ำขึ้นต้องให้รีบตักอะค่ะ แต่ป้าอ้นก็ยังถือว่าโชคดีที่ รอบก่อนๆหมานแล้วก็ได้เยอะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปตัดอันนี้ออกจากที่บ้านเนาะ หืม เอาที่บ้านก็เนี่ยค่ะ ไม่ถึงบ้านแล้วค่ะ ตัดแล้ว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเดินหาต่อ ยังมีใกล้กันอีกดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยดอกนี้ยังสวยค่ะ อุ้ยแน่นมาก ดึงก่อน อุ้ย ปาด แน่น จะตัดเลยไหมอะ อยากได้ทั้งขามันนะคะทุกคน หูงัดก่อน โอ้ยเนาะ งัดค่ะงัดงัดค่ะงัดอุ้ยดูดูขามันจะยาวขนาดไหนคะทุกคน ว้าย ขายาวมากค่ะ เนี่ยเสียดายเอ้ยเนี่ยถ้าไม่งัดออกมาเสียดายแย่เลยนะคะ อุ้ยดูค่ะ สวย เดี๋ยวขูดดินออกก่อนนะคะ จะได้ตัดง่ายๆ <laughs> ไม่แน่ใจป้าอ้นว่าจะเจอฟินฟินเห็ดผึ้งหวานรอบสุดท้าย ของปีนี้หรือเปล่านะคะ ยังค่ะมันยังยังพอมีได้ลุ้นอีกนะคะตอนนี้ใบไม้กำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะรอมันเปลี่ยนสีก็ยังมีรุ่นสุดท้ายหลงฤดูโผล่ออกมานะคะยัง พอได้ฟินกัน สวยค่ะ ดูค่ะเห็ดมาริโออย่างสวยแล้วค่ะแต่ยังมีที่สวยกว่าเห็ดมาริโอดอกนี้อีกนะคะมันคือเห็ดดอกนี้ค่ะทุกคน เกิดใกล้กันเลยนะคะ โอ้ยเคาะเคาะ โอ้ยขายังแน่นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ยังไม่แก่นะคะแต่ต้องเอาไปถึงนี้ต้องทำเย็นนี้เลยนะคะไม่งั้นมันจะเหลืองค่ะ โอ้ยลุ้นค่ะลุ้น เพราะเห็นสีมันเหลืองๆแต่ดูความเป็นตะข่ายของเน็ตตะข่ายของมันนะคะเอ้าแสงส่อง ตะข่ายขาวสวยมากค่ะ โอ้ย สวยงามอารามแท้แลตะลึงนะคะ นี่ค่ะอุ้ยขาวจั๊วะเลย ตัดดินออกไปนี่ค่ะ ชอบ <laughs> ชอบเคาะมาได้ยินเสียงป้องป้องป้อง ไปต่อค่ะไปต่อ เจอเกาลัดตะมุตะมิ เจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว อุ้ยขาแน่นมาก เจออีกดอกค่ะ เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ตัดขานะคะแต่ลืมกดอัดวิดีโอค่ะทุกคนอู้ยอย่างสวย ขายาวค่ะชอบขายาวค่ะตัดขาค่ะตัด อันนี้กดอัดวิดีโอแล้วนะคะป้าอ้นเนี่ยปึ๊กตลอดเลยนะคะ ปัดดินออกก่อน ป่าเดียวกันนะคะ บางที่ก็แห้งมาก บางที่ก็แฉะค่ะ บางที่ป้าอ้นก็ต้องใส่ถุงมือนะคะ ไม่งั้นมันเหนียวมือค่ะ แต่ตรงนี้ก็ยังพอได้อยู่ ยังพอไม่ใส่ถุงมือได้ ใส่ถุงมือเดินตลอดมันอับอะค่ะทุกคน ป้าอ้นก็ต้องถอดเข้าถอดออก บางทีเจอเห็ดก็ลืมใส่ถุงมือค่ะ ตื่นเต้น โอ้ยสวยค่ะ มาหมานตอนใกล้จะกลับบ้านอีกแล้วนะคะ ดอกนี้สวยมากค่ะ ดูค่ะทุกคน หุยแน่น ดูขาค่ะ อุ้ยเต็มกำมือเลยค่ะ ป๊าด ว้าว สุดยอด กลบหลุมก่อน ตัดขาเลยไหมคะ ตัดขาเลยไหมคะ ดูค่ะ สวยมากค่ะ โอ้ยที่สุดของวันนี้เลยนะคะ ตอนแรกถอดใจแล้วนะคะทุกคน พอแต่พอเห็นฝรั่งเขาได้นะคะ พอเห็นฝรั่งเขาได้ป้าอ้นอุ้ยขนาดเขาได้อย่างนั้นฉันจะถอดใจได้ยังไง โอ้ยสวย สวยมาก ปัดค่ะปัด ดูค่ะ จะเจอรุ่นนี้อีกไหมเนาะ ไม่น่าจะเจอแล้วนะคะ น่าจะที่สุดของวันนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ชมความสวยงามของมัน <laughs> ไปไปไปต่อค่ะ ป๊าดทุกคน มีให้ได้ฟินอีกแล้วนะคะ คือมันมาเกิดตามทางอย่างนี้เหรอป๊าด ป๊าด คือคนเราคือเดินผ่านดอกใหญ่ไปได้ อู้ยใหญ่มากค่ะ สวยมากค่ะ เอากลบหลุมก่อน กลบหลุมก่อน เจออีกดอกค่ะทุกคน อุ้ยดูค่ะ ดำเมี่ยมเลยค่ะ เนี่ย โอ้ยแต่ดูเหมือนมีแววว่ามันจะบวมน้ำนะคะ อันนี้ โอ้ยดึงค่ะ อุ้ยอันนี้แก่แล้วค่ะ เก็บไปก็ไม่ได้กินเนาะ อ่ะ เก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดขาดอกแรกก่อนไปต่อค่ะ ป๊าดดูค่ะ มันเกิดข้างทางเลยแม่ โอ้ยเนาะ สะออนขาเห็ดยักษ์ค่ะ ดูหมวกมันนะคะ ยังขาวสวยอยู่เลยค่ะ ยังไม่เหลือง เอ้า เจออันเหลืองๆนี่ปาดออก ไม่มีหนอนเลยนะคะ ยังได้อยู่ค่ะ แหวกค่ะแหวก โอ้ยขายังแข็งอยู่เลยค่ะ นี่คือที่ได้วันนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มกับการเดินทางอยู่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหได้ดอกใหญ่ๆ สองดอกนี้ก็คืออิ่มเลยนะคะ ดูค่ะ ยังสวยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะนางเอกพระเอกกับนางเอกของเรานะคะ โอ้ยนางเอกขาสวย แล้วก็นี่ค่ะเห็ดผึ้งเลือดดอกหนึ่งอิ่มได้ค่ะ อิ่มได้ ค่ะ คุ้มอยู่ค่ะ ได้สองสามแกงนู่นนะคะ